เราเนี่ยเป็นคนเดียวนะคะที่สามารถทำให้เขาร้องไห้ได้เราเป็นคนเดียวนะคะที่มีอิทธิพลต่อใจของเขามากๆนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอนะคะนี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะดูจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะมองว่าคนคนนี้กำลังคิดถึงเราหนักมากนะคะไม่รู้ว่าเรากับเขาเนี่ยได้คุยกันไหมในช่วงนี้นะมองว่าเขากำลังคิดถึงเรานะคะเขากำลังคิดถึงเราคิดถึงเรื่องของเรานะคะภาพในหัวของเขาเนี่ย ก็คือเรานะคะคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้ามีปัญหากันอยู่เดี๋ยวจะได้เคลียร์กันนะคะเดี๋ยวจะได้เคลียร์กันนะคะในช่วงนี้นะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะกลับมามีรอยยิ้มกลับมามีความสดใสกลับมามีความร่าเริงอีกครั้งนะคะตัวเขาเองจะยอมอ่อนข้อลงนะคะ จากที่เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะณตอนนี้เหมือน เขาพยายามที่จะอ่อนลงนะคะเขาพยายามที่จะทำตัวให้ คือเป็นเด็กลงนะคะในสายตาของเรานะคะที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนแข็งกระด้างนะคะเป็นตัวของตัวเองมากนะคะจนทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสะดุดมันติดขัดมันมีปัญหามันมีการทะเลาะนะคะด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่มีความคิดที่โตกว่าเราหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าเราก็ได้นะคะณตอนนี้เราเนี่ยมีอิทธิพลต่อใจของเขา มากๆนะคะด้วยความเป็นเราด้วยนั่นแหละนะคะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องยอมอ่อนข้อลงนะคะให้กับเรานะคะเขาอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะให้มันไปกันได้ให้มันไปกันรอดนะคะเพราะเขาก็มองว่าเราก็คือความสุขในชีวิตของเขานั่นแหละนะคะอยู่กับเราแล้วเขาได้แบบ เป็นตัวของตัวเองมีความร่าเริงมีความสดใสเกิดขึ้นเราเองก็เป็นคนที่ มักที่จะสร้างเสียงหัวเราะนะคะให้กับเขาเราเป็นคนตลกนะถ้าให้ดูจากตามหน้าไพ่คือเราเป็นคนตลกนะคะเราชอบเสียงหัวเราะเราชอบอะไรก็ตามที่ มันมีความสุขเรามักจะทำในสิ่งนั้นนะคะคือเราเองก็ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันอึดอัดใจมันมีปัญหานะคะเอาง่ายๆเลยเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะณตอนนี้เขาก็มองเห็นถึงความคิดและความรู้สึกของเราที่เป็นตัวเรานะคะและที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ควบคุมชีวิตของเราเป็นคนที่ มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรานะคะคืออาจจะคอยบงการชีวิตของเรานะคะแต่ณตอนนี้ที่ถ้ามีปัญหากันอยู่นะคะณตอนนี้เหมือนเขาพยายามที่จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองพยายามที่จะมองในแง่ดีของเราและก็อยากที่จะอ่อนข้อให้กับเรานะคะและเขาจะเปลี่ยนตัวเองนะ เขาจะ เปลี่ยนตัวเองปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ มันไม่ดีของตัวเองนะคะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อกันได้นะคะและณตอนนี้เราก็มีอิทธิพลต่อใจของเขามากๆเรามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากๆถ้าขาดเราไปชีวิตของเขาจบเลยนะคะจบเลยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วนะคะเพราะว่า เขารักเราและเขาเลือกเราแล้วนะคะเราคือตัวจริงของเขานะเราคือที่หนึ่งในใจของเขา นะคะเขาเลือกเราแล้วและเขาก็อยากที่จะรักษาเราเอาไว้นะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายของคุณนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอก็น้อมรับเอาแต่สิ่งดีๆนะคะและท่านใดที่อยากดูดวงนะคะมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายอกไม่สบายใจอยากหาที่ปรึกษานะคะทักมาสอบถามค่าครูกับแม่หมอได้เลยนะคะเหมาะกับคนที่ใจร้อนอยากดูดวงนะคะเราเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้านะคะ